สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้เจอกันในวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ลูกค้าครับคลิปนี้ต้องขออนุญาตบอกว่า สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เห็นนะครับผมเพราะว่า คันนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับรอบหนึ่งวันนี้ก็ หลังจากที่รีวิวไปนะครับยังไม่เจอเจ้าของนะครับ ก็เลยวันนี้มาทำการรีวิวใหม่นะครับ ให้คุณลูกค้านะครับผมได้เห็นนะครับ บางท่านนี่ก็ยังไม่เห็นนะครับผมราคานะครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวผมจะมีราคาพิเศษให้นะครับผม คลิปแรกเนี่ยผมลงไป 59,000 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาลดราคาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับผมโอเคครับลูกค้าครับมาชมกันเลยนะครับตัวนี้เป็น Toyota Corona exsior นะครับปี 97 นะครับผมเครื่องยนต์ 1,600 cc เกียร์ออโต้นะครับผมระบบเบรก ABS นะครับผมเอกสารครบโอนเลยนะครับผม รถบ้านแท้สภาพเดิมๆไม่เคยชนนะครับผมแล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับโอเคครับมาชมบรรยากาศรอบๆคันกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักครับผม นี่เลยครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้จะมาพร้อมล้อแม็กแท้ของ Toyota นะครับผม แม็กแท้ Toyota ครับขอบยาง 205/55 ขอบ 16 นะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ Sport TRD นะครับผมสองข้างนะครับซ้ายขวานะครับผม สวยงามและลงตัวนะครับผมนี่เลยนะครับท่านใดที่อยากจะได้รถที่มี body ใหญ่ๆนะครับผมนั่งสะดวกสบายนะครับผมต้องตัวนี้เลยนะครับ Toyota Corona exsior นะครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้าครับสวยงามเลยนะครับรถไม่เคยชนนะครับ รถได้สภาพเดิมๆนะครับผมนี่ครับ มากันเลยครับผม สีสันสวยงามเลยนะครับจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ นี่เลยครับผม สีสันยังถือว่าสวยงามนะครับ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับคุณลูกค้า จะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ นะฮะบอกได้เลยว่าท่านใดได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เอาไปใช้งานกันนะครับวิ่งข้ามจังหวัดได้นะครับตัวนี้นะครับผม วิ่งใช้งานข้ามจังหวัด 300-400 โลไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ นี่เลยครับผมสภาพสวยงามเลยนะครับ โดยรวมแล้วสวยงามมากนะครับลูกค้านะครับ พร้อมใช้งานด้วยนะครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผม นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ ดูภายในกันครับ ภายในก็เป็นผ้ากำมะหยี่สลับกับหนังนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ Toyota Corona exsior นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่แท้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่เลยครับผมลูกค้าข้างในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับไฟห้องเก๋งสว่างไสวนะครับผม นี่เลยครับ ต่อไปเดี๋ยว ผมจะ พาคุณลูกค้าไปชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับก่อนที่จะได้สตาร์ทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูท้ายดูหัวกันเลยนะครับ นี่ครับภายในสวยนะครับคุณลูกค้าครับ สวยเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายกันอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ บรรยากาศภายใน ที่เก็บยางอะไหล่นะครับ นี่เลยครับผม ฝาหลังเดิมแท้นะครับผมจากโรงงานนะครับ นี่เลยนะครับ ข้างหลัง มีไฟส่องสว่างให้ตรงนี้ด้วยนะครับ สว่างมากนะครับ นี่เลยครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่นี้ยังเป็นล้อแม็กอยู่เลยนะครับผม นี่เลยครับ ก็จะมีแม่แรงให้ด้วยนะครับ แม่แรงมาเอี่ยมเลยนะครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้าครับผม เรียบร้อย ให้เร็วให้ไวเลยนะครับคันนี้นะครับผมราคานี้ผมปรับลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับว่าราคาจากที่ผมลงไว้ 59,000นะครับ วันนี้มีราคาพิเศษนะครับลูกค้า นี่เลยครับ มาชมห้องเครื่องกันครับ นี่เลยครับห้องเครื่องสวยๆนะครับคุณลูกค้าครับผมเครื่องยนต์ 4A นะครับ 1,600 cc นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ คานหน้าเดิมแท้นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ นี่เลยครับผม สวยงามเลยโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ มาเลยครับผม ทรงก็สวยมากๆเลยนะครับผม มากันเลยครับ 1 2 3เครื่องยนต์ติดไปแล้วครับผมนะครับเครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับผมเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับไม่มีสะดุดนะครับ ลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้าครับเครื่องยนต์ดีมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior ปี 97 นะครับผม นะครับราคาจากที่ผมลงไว้ตอนแรกนะครับ 59,000 บาทนะครับวันนี้นะครับมีราคาพิเศษให้คุณลูกค้านะครับ มีราคาพิเศษให้คุณลูกค้าครับรถยนต์พร้อมใช้งาน นะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับผมนำไปโอนได้ที่จังหวัดของลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถนำไปโอนได้นะครับแล้วก็เรื่องของการโอนนะครับผมมีบริการผมมีการรับประกันการโอนด้วยนะครับคุณลูกค้าครับ รับการโอนให้คุณลูกค้านะครับผมโอนไม่ได้คือรถคืนตังนะครับผม แล้วก็ราคาพิเศษคันนี้นะครับผมจาก 59,000 บาทนะครับวันนี้ผมปรับเหลือแค่ 52,000 บาทเท่านั้นเองนะครับให้เร็วให้ไวเลยนะครับ 52,000 บาทลูกค้าจะได้ Toyota exsior ไปขับได้เลยนะครับผมโอเคครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ 0855754369 นะครับ จะแอดไลน์เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจะ วิดีโอคอลมาดูรถสดๆได้ที่ 0830005440 นะครับ วันนี้นะครับ ผมขออนุญาตกราบขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ